ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งยามตะวันลับขอบฟ้า มีนกนักล่าขนาดใหญ่ผู้อยู่บนจุดสูงสุดแห่งห่วงโซ่อาหารยามราตรี นกฮูกนักล่าแห่งรัตติกาล นกฮูกนั้นเป็นนกนักล่าที่มีขนาดใหญ่ ส่วนมากตัวเมียนั้นมีขนาดใหญ่มากกว่าตัวผู้ และหากินในเวลากลางคืน ในทวีปยุโรป นกฮูกยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพและสติปัญญา นกฮูกมีทั้งหมด สองร้อยสิบหก สายพันธุ์ทั่วโลก ส่วนใหญ่จะหากินในเวลากลางคืน มีเพียงบางชนิดที่จะหากินในช่วงกลางวัน หรือช่วงพลบค่ำ และสามารถพบเห็นมันได้ทั่วไปหลายทวีปทั่วโลก ยกเว้นทวีปแอนตาร์กติกา ลักษณะของนกฮูก นกฮูกจะมีดวงตากลมโต มีขนที่อ่อนนุ่มปกคลุมไปทั่วร่างกายจนถึงเท้า มีใบหน้าที่แป้นบาน มีจงอยปากที่เหมือนตะขอที่งุ้มลง มีนิ้วทั้งหมดข้างละสี่นิ้ว และมีกรงเล็บที่แหลมคม บางชนิดยังมีขนที่คล้ายใบหูยื่นออกมาจากศีรษะด้วย นกฮูกมีวัฏจักรชีวิตที่น่าสนใจ พวกมันสามารถวางไข่ได้ สี่ถึงเจ็ด ฟอง เมื่อนกฮูกฟักออกมาจากไข่ได้ ห้าถึงหก สัปดาห์ พวกมันจะเริ่มเดินออกจากรังและฝึกบิน เมื่ออายุ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ พวกลูกนกฮูกจะได้รับการดูแลต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งเดือน ในช่วงปลายเดือน พวกมันจะมั่นใจในการบินมากขึ้น นกฮูกมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปี บางตัวก็อยู่ได้ถึง ห้าสิบ ปี นกฮูกยังมีความสามารถที่น่าทึ่ง ซึ่งนกฮูกนั้นสามารถหันหัวได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เราจึงเห็นนกฮูกหันมามองข้างหลังได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องขยับหัว และนกฮูกยังสามารถบินได้อย่างเงียบสนิท เนื่องจากนกฮูกหลายชนิดมีขนปกคลุมที่อ่อนนุ่ม และขอบขนปีกเป็นซี่หวี ทำให้บินได้อย่างเงียบสนิท ดวงตาของนกฮูกนั้นดีมากๆ มีลักษณะเป็นท่อยาวไปถึงสุดกะโหลก สามารถมองเห็นเหยื่อได้จากระยะไกล นกฮูกนั้นเป็นนกที่ไม่เคี้ยวแต่จะกลืนอาหาร การล่าเหยื่อของนกฮูก นกฮูกมีพฤติกรรมการล่าเหยื่อด้วยการเฝ้ารอ หรือกระทั่งติดตามเหยื่อจากระยะไกล และพุ่งโจมตีด้วยความเร็วและเงียบ เหยื่อมีทั้งถูกจับบนพื้นและในอากาศ อาหารหลักของนกฮูกจะเป็นสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงกลางจำพวกหนู ปลา ค้างคาว หรือนกชนิดอื่น ซึ่งค้างคาวส่วนใหญ่นั้นก็หากินในเวลากลางคืนเช่นเดียวกัน และยังเป็นเหยื่อของนกฮูกอีกด้วย นกฮูกยังเป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับโชคร้ายและความตาย แต่ถึงกระนั้น ก็ใช่ว่านกฮูกจะเป็นสัตว์ที่ถูกนำไปโยงเกี่ยวกับสิ่งชั่วร้ายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะนกฮูกยังแสดงถึงความสุขุมรอบคอบและความร่ำรวย และการเป็นสัตว์ของเทพเจ้าในบางวัฒนธรรมอีกด้วย